สวัสดีค่ะ ก็มาถึงการเรียนตัดต่อวิดีโอนะคะ EP 3 แล้วนะคะ วันนี้ครูนูจะพาทุกคนไปทำบาร์บนนะคะ แล้วก็เอารูปเรามาใส่นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวอักษรนะคะของวิดีโอนะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนตัวอักษรให้เป็นตัวอักษรที่เราต้องการได้ยังไงนะคะ และก็การเปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาตกแต่งบาร์บนบาร์ล่างโดยการใส่รูปภาพเข้าไปนะคะ จิ้มไปที่1ต่อ1เลยค่ะ แล้วก็ไปเลือก พื้นหลังนะคะ เอาสีไหนก็ได้เนาะ แล้วก็ไปเลือกวิดีโอเลยนะคะ ได้วิดีโอมาแล้วนะคะ นี่ก็อย่าลืมลากนะคะ ลากออกไปก่อนให้มันยาว ประมาณนี้ก่อนนะคะ จิ้มไปตรงวิดีโอเลยนะคะ ขยายวิดีโอมาเลย ประมาณนี้นะคะ ทบทวนการตัดหัวท้ายวิดีโอไปด้วยนะคะ ตั้งหัววิดีโอนะคะ
กับดักที่สำคัญนะคะ
ประมาณนี้นะคะ จิ้มไปตรงวิดีโอแล้วก็กันไกลเลยค่ะ แล้วก็ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านนะคะ เวลาเราจะตัดด้านขวา ได้แล้วก็ลากค่ะ จิ้มตรงนี้ให้แถบสีเหลืองหายนะคะ แล้วก็ลากมา โอเค เราจะได้วิดีโอมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาทำบาร์บนให้มีรูปนะคะ เราก็ไปเอารูปที่เราใช้ที่คุณครูได้สอนไปในคลิปก่อนนะคะ ว่าให้เราตัดรูปตรงไหนนะคะ จะเอารูปไหนเอ่ย ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูเลือกให้เป็นตัวอย่างก่อนเนาะ สมมติว่าคุณครูจะเอาเสื้อขาวนะคะ ก็ลากขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ย่อรูปเราให้มัน เราจะเอาไว้วางไว้ ด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะคะ ก็ ขยับให้มันเล็ก นี่เลยนะคะ นี่ก็ได้มาแล้วนะคะ เล็กไปไหม ขยับได้ตามใจคุณนะคะ ขยายเล็กใหญ่แล้วแต่เราต้องการนะคะคุณครูจะเอาประมาณนี้นะคะ นี่เราก็ได้รูป เอาไว้บนวางบนบาร์บนแล้วนะคะ ก็ลากไปให้มันสุดวิดีโอเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนการ เปลี่ยนตัวหนังสือนะคะ เปลี่ยนฟอนต์นะคะ ฟังก่อนค่ะว่าวันนี้คอนเทนต์ของเราคืออะไร
กับดักที่สำคัญนะคะสำหรับคนที่ออกมาสร้างตัวตน
กับดักการสร้างตัวตนนะคะจิ้มเข้าไปตรง layer เลยค่ะ แล้วก็ไปตัวอักษรเลย กับดัก ของ การ ออก หน้ากล้องนะคะ ไม่รู้ยาวไปหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ยาวไปไหม อ๋อ จิ้มไปตรงตัวหนังสือเลยนะคะ แล้วก็ลากขึ้นมาเลย อันนี้คุณครูทำเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าเราจะทำให้มันสวยงาม เราต้องใช้เป็น2แถวได้นะคะ การเปลี่ยนตัวหนังสือนะคะ ก็ไปตรงฟอนต์เลยค่ะ คุณครูจะเอาเป็นตัวหนังสือไทยนะคะ ก็จิ้มไปตัวนี้นะคะ มันก็จะเปลี่ยนให้เราแล้วนะคะ เลือกเปลี่ยนสีก็จิ้มไปตรง เอาตะกี้คุณครูลืมบอกนะคะ การเปลี่ยนตัวอักษรไปที่ AA นะคะ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนสีก็ไปตรงสีให้เราเลือกสี เอาสีม่วงเนาะ หรือเอาสีแดงนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็ได้มาแล้ว แบบก่อนอ่านออกหน้ากล้อง ถ้าเราจะ